สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับคลิปนี้จะมารีวิว unbox นะครับเกจ LUFI XS ตัวใหม่นะครับนี่ตัวนี้นะครับ LUFI มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับตัวนี้ XF นะครับนี่ XF ตัวภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ XF ภาษาไทยแถมชิปไลท์นะครับแล้วก็ LUFI XS นะครับ นี่นะครับ XS นะครับภาษาอังกฤษนะครับอันนี้แล้วก็ LUFI XS ภาษาไทยนะครับมีทั้งไทยแล้วก็อังกฤษเลยนะครับนี่นะครับ ไทยจะเขียนอย่างนี้ นี่ ไทยแลนด์นะครับผมถ้าเป็นภาษาไทยจะเขียนหน้ากล่องว่าไทยแลนด์นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ ไทยแลนด์ครับคลิปนี้จะมารีวิว unbox ตัวนี้นะครับตัวนี้ผม unbox ไปแล้วนะ unbox ไปแล้วอันนี้ก็จะมา unbox ตัวนี้บ้างนะครับ LUFI XS เมนูภาษาไทยสินค้ารับประกัน3ปีนะครับตัวนี้รับประกัน3ปีเต็มอ่ะ นี่ LUFI ก็มี4ตัวนะครับอ่ะผมจะมาแกะ กล่องตัวนี้นะ LUFI XS Thailand นะครับผม แกะกล่องนะครับ เห็นพร้อมกันเลยเพิ่งเข้านะครับสินค้าเพิ่งเข้าเกรดตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรับประกัน3ปีเต็มนะครับผม อ่ะ ลงมาโอเคอ่ะ อึ๊บ นี่นะครับออกมานะ ก็เจอก่อนเลยนะครับเป็นเหมือนกับแบบ คู่มือนะครับแล้วก็ให้สแกน QR code นะครับเพื่อลงทะเบียนสินค้ารับประกันนะครับผมนี่นะครับแบบนี้นะครับเป็นภาษาไทยนะครับ สแกน QR code ได้เลยนะครับประกันจาก1ปีก็จะเป็น3ปีนะครับรับประกันให้3ปีเต็มนะครับมีปัญหาเคลมเลยนะครับไม่มีซ่อม นี่ครับก็อยู่ในซองแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเวลาลูกค้าสั่งไปอะไรอย่างนี้ผมจะแพ็ค bubble อย่างดีนะครับผมอันนี้เขาใส่ซองมาแบบนี้นะครับผม นี่โอเค นี่นะครับ LUFI XS นะครับ นี่จะมีคำว่า XS อยู่ ด้านขวาแบบนี้นะครับผม จอแบบเป็นจอกระจกสวยงามนะครับ ก็คือมันก็เหมือนตัวเวอร์ชั่น ภาษาอังกฤษนั่นแหละครับแต่ข้างในมันจะเป็นเวอร์ชั่นไทยไงมันเป็นภาษาไทยนะครับผม นี่แบบนี้นะครับผม ช่องเสียบแจ็คอย่างนี้ โอเคอ่ะดูใต้กล่องบ้าง ดูใต้กล่องว่ามีอะไรนะครับผม โอเค ก็จะมีชุดสายนะครับ ชุดสายปลั๊กนะครับผมนี่นะครับ pin เต็มนะครับ pin เต็มนะครับ LUFI XS นะครับผม อย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะมีสายไฟต่อสายสีดำนะครับต่อสาย ACC ต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้นะครับส่วนใหญ่จะไม่ต่อกันนะครับผมสำหรับพวกรถที่มีปัญหาเรื่องดับแล้วก็สำหรับรถอยากให้ติดตอน on นะครับก็จะต่อก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่เคยต่อเลยนะครับสาย ACC นะครับไม่ต้องต่อนะครับ แล้วก็มีชุดพวกขาตั้งนะครับผม มีกาวมีอะไรมีตัวหกเหลี่ยมให้ด้วยนี่หกเหลี่ยมไขขานะครับ นี่ให้กาวครบนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับผมมีชุด สายจอคู่มือขานะครับผมนี่นะครับผม ประมาณนี้ โอเคนี่คือ unbox นะครับแกะกล่องนะครับก็เดี๋ยวลองดูรีวิวในรถนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ